เริ่มแล้วนะคะสำหรับเทศกาลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งปีนี้ก็ตรงกับวันนี้ค่ะ หก ตุลาคม ยาวไปจนถึง สิบสี่ ตุลาคม ระยะเวลา เก้า วันด้วยกัน แม้ภาพรวมจะไม่คึกคักเท่ากับปีที่ผ่านๆมา เพราะสถานที่หลายแห่งเช่นเยาวราชและโรงเจต่างๆ ประกาศงดการจัดเทศกาลกินเจนะคะ ปัจจุบันก็มีเหล่าคนรุ่นใหม่หันมากินเจกันมากขึ้น เช่นเดียวกันกับแก้มบุ๋มปรียาดาค่ะ เผยว่าไม่ได้กินเจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมี สาม วันเป็นอย่างต่ำ แต่ไม่ได้ทาน สิบ วันเหมือนคนอื่น ส่วนใหญ่จะเป็นการทานมังสวิรัติ เมนูโปรดนั้นเจ้าตัวบอกว่าชอบต้มจับฉ่าย เพราะว่าอร่อยแล้วก็หาทานได้ง่ายค่ะ
จริงๆอาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบเจจ๋าอะไรเงี้ยอาจจะแบบเป็นมังบ้างอะไรเงี้ยตามโอกาสแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบเจร้อยอะไรเงี้ยค่ะเอาที่แบบเราสะดวกอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะกินแบบสามสามวันอย่างต่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อาจจะแบบไม่ได้ครบแบบรอบของเขาแบบสิบวันอะไรเงี้ยอาจจะไม่เมนูโปรดเหรอต้มจับฉ่าย
ค่ะ ค่ะ อืมเน้นสุขภาพเลยเนาะ
คือชอบอยู่แล้ว ไม่เพราะว่าเป็นคนชอบกินผักแล้วก็ชอบกินอะไรเละๆคือต้มจับฉ่ายก็คือไอ้ตอบโจทย์มาก็คือต่อให้ไม่กินเจก็คือกินได้แล้วมันไม่ต้องมีเนื้อสัตว์ก็ได้ไม่ต้องมีอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันเป็นเมนูที่แบบบางทีมันหาได้แบบง่ายๆอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทางด้านของโบวี่ อัฐมานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กินเจค่ะ โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าปีนี้สั่งอาหารเจเป็นคอร์สให้มาส่งที่บ้าน สาม มื้อ ส่วนเมนูโปรดนั้นไม่มี เพราะกินได้ทุกอย่างที่เป็นเมนูเจ อาหารเจปัจจุบันก็มีความหลากหลายขึ้น ทานง่ายขึ้น หาซื้อได้ง่ายมากขึ้น ส่วนใครที่ไม่อยากจะทานเจคิดว่าทานเป็นมังสวิรัติ นอกจากจะได้บุญแล้วก็ยังได้สุขภาพที่ดีด้วยนะคะ
พี่ว่าเดี๋ยวนี้มันหากินง่ายและสนุกมากขึ้นเยอะเลยอย่างตอนเนี้ยพี่ก็ไปเตรียมดูเป็นคอร์สอาหารเลยให้เขาส่งมา
อืม
วันละสามมื้อเลยให้เขาจัดแบบเออแบบก็มีเมนูอาหารเจในแต่ละวันจัดส่งมาให้อะไรอย่างเงี้ยแบบคือ
อ๋อ
บางทีเราอาจจะหาซื้อแถวบ้านยากแล้วก็เราอาจจะไม่ได้ออกจากบ้านทุกวันมันก็มีเป็นคอร์สส่งมาให้เลยเพื่อนพี่ก็ทำขายพี่ก็แบบสั่งซื้อเก็บแบบสั่งทีอาจจะสั่งสามสี่ถุงแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ถึงเวลามาอุ่นทานอะไรอย่างเงี้ย
มีเมนูโปรดไหมคะสำหรับพี่โบวี่เอง
จริงๆไม่มีหรอกพี่ก็กินไปเรื่อยอ่ะกินแบบกินมีอะไรน่าทานก็ทานอย่างเงี้ยค่ะ
กินเจให้อะไรกับเราบ้างคะพี่
หนึ่งเลยเนี่ยมันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเมตตา มันเป็นการฝึกความเมตตาต่อ
ค่ะ
เพื่อนร่วมโลก
ค่ะ
ซึ่งซึ่งจริงๆสัตว์นี่ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นเพื่อนร่วมโลกเราเหมือนกันมันก็เป็นการฝึกจิตให้มีความแบบ เมตตาต่อผู้อื่นต่อเพื่อนร่วมโลกค่ะ อันนี้น่าจะน่าจะเป็นแบบวัตถุประสงค์ที่ใหญ่ที่สุดสองก็คือจริงๆมันก็ดีต่อสุขภาพด้วยก็อยากเชิญชวนให้ลองมาทานกันอย่างอย่างบางคนกินเจหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้กินมังสวิรัติก็ได้อย่างโบอย่างเงี้ยโบอาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องนมกับไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อืมถ้าเกิดแบบกินหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ลำบากก็กินเป็นมังสวิรัติก็ก็ยังดีนะคะโบว่า
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ